เจรจาอะไรก็แล้วแต่มักจะได้เงินทำอะไรก็แล้วแต่มักประสบความสำเร็จการงานจะเป็นการงานที่ดีเป็นการงานที่คุณทำแล้วคุณจะสบายใจคุณจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยมีโอกาสได้เงินก้อนและการเงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องการหมุนเงินของคุณมีสภาพคล่องและมีความคล่องตัวสูงมากๆ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของครึ่งปีหลังแล้วนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศีเลยต้องบอกก่อนว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจารย์มองหลายๆลัคนาราศีเป็นช่วงจังหวะที่ดีเพราะดวงดาวหลายๆดวงเริ่มมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นดวงดาวหลายๆดวงเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆลัคนาราศีดวงก็จะถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆลัคนาราศีต้องคอยเช็คดวงคอยดูในเรื่องของดวงเราว่าการที่ดวงดาวได้โยกย้ายดวงของเราถูกเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้างใครที่ต้องการดูดวงแบบละเอียดเช็คดวงแบบละเอียดอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอเลยต้องดูดวงของเรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดครบถ้วนไหมสถานที่เกิดแบบชัดเจนหรือเปล่าการที่เรามีทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดแบบชัดเจนจะทำให้ตัวของเราเองสามารถเช็คดวงได้ละเอียดและค่อนข้างมีความแม่นยำมากๆการที่อาจารย์ทำคลิป สิบสอง ลัคนาราศีลงในช่องอาจารย์ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นดวงโดยรวมๆการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีดวงของเราจะเปลี่ยนไปตามแบบนี้แต่อาจารย์เน้นย้ำเลยว่าถ้าเราจะรู้ดวงละเอียดเราต้องมีลัคนาราศีเกิดที่ชัดเจนมีเวลาเกิดที่ชัดเจนและเราจะรู้ว่าดวงในจุดเกิดของเราในแต่ละคนดวงดาวประจำตัวเราอยู่ในตำแหน่งไหนเราจะทราบเลยครับว่าถ้าดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแล้วเราจะรู้ว่าดวงของเราเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้างคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับช่วงดาวย้ายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนั้นคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตำแหน่งของราศีกรกฎนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งของการเงินตัวของคุณเองจะมีความอยากได้เงินอยากร่ำรวยอยากประสบความสำเร็จอยากมีในเรื่องของการเงินอย่างมากๆการที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีแบบนี้จะทำให้ตัวของคุณเองมีความตั้งใจเจรจาอะไรก็แล้วแต่มักจะได้เงินทำอะไรก็แล้วแต่มักประสบความสำเร็จและในดวงของคุณมีดาวพฤหัสบดีทับราศีเกิดอยู่ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมเลยดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนการงานการงานจะเป็นการงานที่ดีเป็นการงานที่คุณทำแล้วคุณจะสบายใจเป็นการงานที่เหมาะกับตัวของคุณเองม มากๆใครที่ไม่มีงานหรือใครตกงานมีโอกาสได้งานที่ดีมากๆช่วงจังหวะของเดือนนี้คุณจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ในจุดเกิดของคุณมาจากเรือนสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงและสังคมช่วงเวลาดังกล่าวคุณหันหน้าไปทางไหนก็แล้วแต่โอกาสจะเข้ามาหาคุณเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคู่ครองเรื่องความสำเร็จการงานการเงินทุกอย่างของคุณมีโอกาสสำเร็จมากๆอาจารย์บอกว่าเป็นราศีที่ดีที่สุดเลยในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ในจุดเกิดของคุณมาจากเรือนวินาศดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสองได้ทับราศีเกิดของคุณอยู่คือราศีเมถุนดาวพระศุกร์อยู่กับดาวพฤหัสถือว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคยังไงคุณก็ยังมีโอกาสความสำเร็จทางด้านการเงินมีโอกาสได้เงินก้อนและการเงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องการหมุนเงินของคุณมีสภาพคล่องและมีความคล่องตัวสูงมากๆดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนการเงินของคุณในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ก็ยังหมุนเงินได้ทันและหมุนเงินได้คล่องเช่นกันอาจารย์ถือว่าดาวพระศุกร์ยังให้คุณกับดวงเกิดของคุณนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ